สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นป .5 โรงเรียนวัดนาคุณแสน วันนี้จะมานำเสนอพุทธศาสนสุภาษิต เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สมัคคาสะขิลาโหทะ จงมีความประนีประนอมกัน
อัตตาหิกิระทุมทะโม ตนนั่นแลฝึกตนได้ยาก
มาจิตตสะวะสังคะมิ อย่าเผลอไปตามกระแสจิต อวิวาทัญจะ เขมะโต ความไม่ทะเลาะวิวาทเป็นความปลอดภัย
ปัญญาวะ ทะเนนะเสยโย ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์
ทันโตเสโทมนุสเสสุ ผู้ที่ฝึกตนแล้วประเสริฐที่สุด
สกัมมุนาโหติ พะลุปปัตติ การงานจะประสบ สำเร็จ เพราะลงมือทำ
จิตตังภาวิตังกามะนิยังโหติ จิตที่อบรมแล้วย่อมทำการงานให้สำเร็จ
ธัมโมวะเตสัง อธิโก วิเศโส ธรรมะเท่านั้นทำให้คนต่างจากสัตว์
อัตตานัง อติ มัญญะติ ไม่ควรดูหมิ่นตนเอง
อัตตนาโจทยัตตานัง จงเตือนตนด้วยตนเอง
ลัทโธ ธัมมังนะปัสสติ เมื่อ โลกจะมองไม่เห็นธรรม
จิตตังปุตตังสุขาวาหัง จิตที่ระวางดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
อิจฉาหิ อนันตะ โคจลา ความยากไม่มี ที่ จบสิ้น เลย ตาวะเสยโยปรมา ตนเองนั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญ
ตาหิอัตตาโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน
อัตตานันเจ ตถากะยิลา ยะทัญญะมะนุสาสติ สอนผู้อื่นเช่นใด พึงทำตนเช่นนั้น
สุทันโต วะ ตะ ทะเมทะ ผู้ฝึกตนดีแล้ว ควรฝึก ผู้อื่น ทันโตเสฏโฐ มนุสเสสุ ผู้ฝึกตนได้ คือผู้ประเสริฐที่สุดในหมู่มนุษย์
ตัญญุตา สทาสาธุ ความรู้จะประมาณ ทำประโยชน์ ให้สำเร็จทุกเมื่อ
วิหัญญันติ จิตติสานุวัตตี ผู้ทำตามใจมีแต่ความเดือดร้อน